สวัสดีครับ ลงดูนาข้าวที่ตำบลตะคุอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาอีกนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 ตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องแล้วนะครับ กลมตั้งท้อง บางกอบางต้นก็เริ่มถอดออกรวงแล้วนะครับ เรามาดูวิวทิวทัศน์ของนาตะคุสวยๆครับ นาแปลงนี้เป็นนาหยอดนะครับนี่รวงข้าวครับรวงข้าว สวยงามมากครับ ข้าวมะลิ105ครับ ข้าวมะลิ105นะครับ เขากำลังก้มนะครับ ก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องนะครับ เราก็ให้ฮอร์โมนไปประมาณ 15 วันต่อหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร 15 5 20 นะครับ ไร่ละ 10 กิโล ไม่ให้มากนะครับ เพราะว่าให้มากเกินไปก็จะทำให้ต้นข้าวเฝือใบนะครับ อันตราย ถ้าข้าวงามเกินไปเฝือใบนะครับ ก็จะทำให้เป็นเพลี้ยต่างๆนะครับ โรคก็จะลงนะครับรวงข้าวสวยงามมากครับ วันนี้ก็นำวิวทิวทัศน์ทุ่งนานาข้าวมะลิ105มาให้ชาวนาชาวไร่นะครับ เกษตรมือใหม่ได้ชมกันนะครับ ตัวผมเองก็เป็นเกษตรมือใหม่ปีที่2ครับปีนี้ทำนาช่วงนี้ก็จะให้เพื่อนๆเกษตรกรชาวไร่ชาวนาฟังเพลงเพราะๆจากเราไปก่อนนะครับ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของนามะลิ105ทุ่งตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเชิญครับ
เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำนกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยละเอนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันหมายใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสู่คงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะ